สวัสดีค่
ค่
สวัสดีคร
ะ
ะ
ับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why
วัดไฟจ้า
Watch by Channel
Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Series เรื่อง เชือกป่าน
เชือกป่า
ปาน
เย่
Between Us EP
เจ็ดจ้า
7 กำลังเจ้มจนเลย
น้องโดนยุงกัดหรือยัง
น้องไป
น้องหายโดนยุงกัดหรือยัง
อืม
นั่งรอหน้าห้อง เฮียวินก็
เศร้ามาก
ไม่มาสักที
เฮียวินรีบกลับมาดูแลน้องเลย
ใช่
ลูกเรานั่งจ่อง
มามีจะไปเอาลูกกลับแล้ว
ลูกเรานั่งจ่องมาก งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะทุกคน
จ่องหม่อง ได้เลยค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยค่ะ
และแน่นอนนะครับ Watch Why มี Membership นะ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และเรามี
ใช่จ้า
ใช่
ปุ่ม Super Thanks ด้วย Super Thanks นะครับผม ให้กำลังใจเราได้นะ ทุกกำลังใจถึงพวกเราอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่จ้าฝากด้วยจ้า
เย้
โอเคทุกคน ขอขอบคุณพี่ใจดีไอชีอีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
พี่ต้นเป็นอะไรอะครับ
อ๋อ
ทำไมเขาไม่ตื่นขึ้นมา ผมเป็นคนฆ่าเขาเหรอครับ
ไม่ใช่ลูก มันไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ ไม่ ต้น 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 ติมฆ่าลูกป้าเหรอ ติมฆ่าเราทำไม ถามพี่ต้นทำไม ต้น ฆ่าพี่ต้นทำไม เธอฆ่าลูกป้าทำไมเทียมฆ่าลูกป้าทำไม
มันเป็นอุบัติเหตุแม่
ฆ่าพี่ต้นทำไม
มันเป็นอุบัติเหตุเด็กมันเล่นกัน
ฆ่าลูกฉันทำไม ฆ่าลูกฉันทำไม เธอฆ่าลูกป้าทำไม ทีมฆ่าลูกป้าเหรอ ทีมฆ่าทำไม
โอ้ ย
รู้ไหมตอนโตไปอ่ะพี่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติให้ได้เลย
เป็นอะไรก็ได้แต่เราต้องอยู่ด้วยกันนะ
อืมสัญญาเลย
สัญญานะ
อืมสัญญา
โอ้ยโอ้ย
โตไปอ่ะผมจะเป็นนักกีฬาทีมชาติและผมอ่ะจะเอาเหรียญเงินมาฝากแม่
อ้าวทำไมหวังแค่เหรียญเงินอ่ะ
ก็เหรียญทองอ่ะเป็นของพี่แล้วไง
โอ้ย
มาแล้ว
ทีม ทีม ทีมมึงเป็นอะไร ทำไมมานอนอยู่นี้ ทีม เฮีย
โอ้ย
เฮียไปไหนมา
ขอบคุณนะที่ยังกลับมาทันอ่ะ
กูขอโทษนะ กูขอโทษนะทีม
มากกว่าคนทั่ว
กูจะไม่หายไปไหนอีก
ไปอยากเป็นมากกว่า
กูขอโทษที่ผิดสัญญา
อยากจะรู้ฉันอยู่ตรง
ผิดสัญญาอะไรเฮีย
สถานะอะไรกับเธอ
ที่บอกว่าจะไม่ทิ้งไปไหนอะ
โอ้ย
เฮีย ผมไม่ได้เป็นอะไร ผมแค่มานั่งรอเฮียหน้าห้องอะ วันนี้ผมเหนื่อย ผมก็เลยเผลอหลับอะ จริงๆ
ทำเป็นไม่เป็นอะไรอ่ะ
อืมทำไมแบบเป็นสดใส
โอ้ยโอ้ย
ทำหัว
อีเตยอีเตยอีเตย กูอยาก
กูขอโทษนะ ผมไม่ได้เป็นไร เฮียเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย เข้าข้างในกันนะ ไปนอนกัน
รัก เดี๋ยวเอ็นดูอ่ะทิ้งไว้นี่ได้ไหมซื้อเพิ่มได้ไหมชุดเครื่องนอน
<laughs>
ขนทุกรอบลูกกู
น้องต้องนอนหมอนตัวเองไงไม่ยอมนอนหมอนเฮีย
ซื้อเพิ่มได้ไหมล่ะกูซื้อให้ ซื้อเพิ่ม
เออเฮีย วันนี้เฮียไม่อยู่ดูผมตอนแข่งเหรอ ผมทำสถิติได้ดีกว่าเดิมนะ เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วย
อืม
โอ้ยรู้สึกผิด
โอ้ย
กูติดธุระด่วนอะ
ตายละ
เลย ต้องรีบไปอ่ะ อืม เฮียไปอาบน้ำเถอะ มึงก็ไปนอนได้แล้ว อืม
น่ารัก
เมื่อกี้ยังฝันร้ายอีกแล้วเหรอ
อืม
หนาเป็นแค่ตอนก่อนแข่งไง ทำไมแข่งเสร็จแล้วยังเป็นอยู่อีกอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเฮีย แต่ช่วงนี้เป็นบ่อยมากเลยอะ บางทีนะ ผมเผลองีบตอนกลางวันก็เป็นอะ แต่ ผมจะไม่เป็นแค่ ตอนอยู่กับเฮีย
อ๋อ
<laughs> ไม่เด็ก โอ้ย
ฝันดีนะ
อืม
เฮียจะไปไหนรอด
ไม่รอดแล้ว
อืม ต้องตีกับตัวเองก่อนตอนนี้
จริง
ถ้ากูไม่ผ่านมาเห็นแสงไฟ ถ้ากูไม่ได้เดินเข้ามาดู มึงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น บอกกูสิ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มึงทำแบบนี้ทำไม ผมก็แค่อยากซ้อม อะไรนะ ผมก็แค่อยากซ้อมอ่ะ ทำไมเฮียต้องโมโหขนาดนี้ด้วยซ้อมเฮียอะไร มึงเกือบจมน้ำตายนะเฮีย มึงเกือบจมน้ำตายต่อหน้ากู มึงเข้าใจไหม
แต่ถ้ามึงจริงจัง มึงก็ทำให้ชัดเจน แต่ถ้าไม่ มึงก็อย่าไปให้ความหวังใครพร่ำเพรื่อ
กูมีอะไรกับทีมแล้ว ความสัมพันธ์ของเรา มันเริ่มมาจากเรื่องแบบนั้น
มึงเริ่มแบบนี้ แล้วมึงจะจบแบบไหนวะ
กำลังตีกับความรู้สึกตัวเองล้วน
แล้ว แบบนี้ที่มึงว่าคือแบบไหนวะ
ไม่รู้ว่าความรู้สึกตอนนี้มันคืออะไรอ่ะ กูไม่ได้เอ็นดูน้อง เพราะเคยนอนด้วยกันมาก่อนแน่นอน
รัก ไอความรู้สึกที่มึงเป็นอยู่ เขาเรียกว่ารัก
เฮียสู้เออใช่
เฮีย เฮีย เอาหน่อย
กูไม่อยากเริ่มรักใคร
แล้วเฮียต้องสู้เร็ว
กูก็ไม่อยากเสียใครไป
แต่มันไม่ใช่การหนีปัญหาแบบนี้นะเว้ย ถ้ามึงไม่อยากเสียไป มึงก็แค่รักษาไว้ ไม่ใช่ทำแบบนี้ไอ้วิน
ใช่ค่ะพี่ดีน
ๆอืม
น่ารักเนาะ
เหมือนแมวเลยอ่ะ
มันนอนกันบ่อยจนมันแบบรู้องศาลองคิดดูออกปะแบบ
กูจะไม่ไปไหนอีกแล้ว
ไม่ไปไหนแล้ว
เก่งมากเฮีย เจ
เฮ้ยแก๊งABC มานี่ดิ เดี๋ยวเอาฉลากไปให้พวกเด็กปีหนึ่งจับคิวหนูนอนตกน้ำให้ที ทางนี้ แล้วฝากจดรายชื่อมาด้วย
เฮียหลบดิ
กูได้เหยื่อคนแรกแล้ว
โดนแน่
อะไรอ่ะ คิวหนุ่มน้อยตกน้ำไหมครับมึงจับคนแรกเลยครับเพื่อน
เร็ว
<laughs>
อะ
ยินดีด้วยครับได้เป็นคนสุดท้ายปิดงานเลย
หายดิ อย่างนี้คนสุดท้ายก็โดนแกล้งตายห่าดิ
เดี๋ยวกูปาปิดงานเอง
เฮียแม่งตัวดีเลย ขี้แกล้ง
ก็น่าแกล้งขนาดนี้อะ
แจกเสร็จเดี๋ยวกูพาไปเลี้ยงข้าว
พูดแล้วนะ จะกินให้จนเลย
เออ น่าดื้อมาก
อืมเหมือนเที่ยว
ไปทางนู้น อิ่ม
ยังจะกินขนมอีกเหรอ เดี๋ยวก็จุกหรอก
เอาหน้าเฮีย นิดเดียว
กูจะเลี้ยงทั้งชีวิตเลย
กินพอให้อยากอะ
เหมือนเที่ยว
ไปละเดี๋ยวมา
แซมแบบแซมโล อยู่
เฮียดูนี่ดิ
อุ้ย
ที่อยู่กับน้องหน้าตาอ่อนโยน อยู่กับเพื่อนแทบจะแดกหัว
น่ารัก
ฉากที่เอาได้ผูกนิ้วใช่ปะ
เดินกันอยู่ไหนก็ไม่รู้
ที่เอาเสื้อคลุมให้คลุมอ่ะเสื้อวอร์มอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
คณะบริหารไง มีกิจกรรมบัดดี้นำทางอะ ไปไหมล่ะ
มาดมาดมาด
มาดมาดด้วย
บ้านในตำนาน
เห็นพามันมีความสุข ผมก็ดีใจอะเฮีย
เป็นห่วงกันจนกูแอบคิดว่ากิ๊กกันอยู่หรือเปล่าวะ
บ้าหรือเปล่าเฮีย คิดได้ไงเนี่ย พามันเพื่อนผมนะ ทำไม จะเป็นห่วงคนที่รู้สึกดีด้วย ไม่เห็นต้องเป็นกิ๊กกันเลย
ปากนุ้ยมาก
แล้วกูอะ เป็นห่วงไหม
จะแกล้งอะไรอีกเนี่ยหืม
ไม่ได้แกล้งเว้ยพูดจริงๆ เป็นห่วงกูปะ
น่ารัก
ก็ มั้ง
เขิน
ก็ห่วงกูแล้ว ห่วงด้วยปะ
ก็ทั้งสองแหละ
ไอเฮียเอาใหญ่แล้วนะ
ถามมากเลยได้ ไปแล้ว
เฮ้ยพี่ดีสวัสดีครับ เอ้าสวัสดี นึกว่าจะไม่มาแล้ว
ก็มึงชวนมันมาไม่ใช่เหรอ โทรตามกูตั้งแต่เช้าแล้ว บอกว่าขออยู่เคลียร์งานก่อนก็ไม่ได้ ก็เลยต้องพามันมาเนี่ย
น่ารักเนาะ
เออ ทีม นี่เฮียว่านพี่ชายกู เฮียนี่ทีม สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ทีมพาผมไปทัวร์มหาลัยหน่อยดิพี่ โคตรกว้างเลยที่เนี้ย ได้ดิเดี๋ยวพาไปกินของอร่อย
โอ้ยน่ารักมาก
เฮียเดี๋ยวเจอกันที่ชมรมนะเดี๋ยวผมพาน้องไปหาของกินก่อน สวัสดีครับพี่
เออ
ไปไป
น่ารัก ไอเด็ก
มึงบ้านนี้หน้าตาน่ารักมากเลยนะ
คนนี้เหรอ
อืม
แล้วนี่มึงหายสับสนหรือยัง สรุปจะเอายังไง
เข้าเรื่องละ
อยู่ที่น้องมากกว่า
เหรอเฮียเหรอ อืม
น้องกลัวทั้งใจแล้วเฮีย
แล้วนี่ไปไหนต่อ อยู่รอยวิวหรือกลับ
ก็คงต้องรอ
อยากไปส่งให้นะ แต่แน่เสร็จค่ำวะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวกูรอแถวนี้เอา
เอาแล้ว มันต้องได้เจอแล้วบ้างเหรอวะ
เฮ้ย
กามาเทพเวอร์
เดินยิ้มมาเลย
สวัสดีครับ มาเลือกคณะเหรอครับพี่
กวนตีนกูแล้วไง
น่ารัก
เออไอตุน กูฝากฮิวานด้วย เจอกัน
ปล่อยเลย
เอาเฮ้ย กูอยู่คนเดียวได้
ทำไมพี่ อยู่กับผมแล้วมันทำไม อะไรเนี่ยพี่ หน้ามองหน้าผมทำไมเนี่ย หรือหน้าผมมีอะไรติด
เปล่าอ่ะ กูรู้สึกว่าเหมือนกูเคยรู้จักมึง เสียงมึงก็ดูคุ้น
บ้าน่ะพี่
เลิกลักเลิกลัก
หน้าผมโหลเปล่า เสียงก็ <coughs> อาจจะเป็นเหมือนคนอื่นก็ได้ กิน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  กิน
คงงั้นมั้ง
มึงเนี่ยนะ ไว้ใจไม่ได้เลย กูให้วิวมาดูคณะเรียน แต่2 ชั่วโมงมึงหมดไปกับชมรมทำขนมเนี่ยนะ
ก็ขนมมันอร่อยนี่เฮีย
ไปกินขนม
ผมอยากกินอ่ะทำไม
แล้วเหรอเฮียพวกตาประธานชมรมว่ายน้ำเป็นเกย์ ไม่โคตรเท่เลยเฮีย
เอ้า
หน้าตาก็ดี
เอ้า
แม่งไม่น่าเป็นเลยว่ะโอ้โหโคตรเสียดายเลยเว้ย
เอ้า
แค่กูคิดนะก็ขนลุกแล้ว
ไอ้
อะไรวะ
ใจเย็นมึง
เฮีย ดูมันพูดถึงไม่ดีดิ
ใจเย็นมานี่
มันพูดถึงไม่ดีนะเฮีย
มานี่
เฮีย ผมจะมาเอาเรื่องพวกมันไหน เฮ้ย
มึงเป็นอะไร
ผมไม่โอเคเฮีย ทำไมต้องพูดแบบนั้นกันด้วยวะ
มึงห้ามทุกคนได้เหรอ ถ้าเมื่อกี้มึงเข้าไปต่อยมัน มึงคิดว่าพวกมันจะสำนึกแล้วหยุดพูดปะ มีคนตั้งเท่าไหร่ ที่เขาไม่ชอบคนที่รักเพศเดียวกัน มึงจะหวังให้เขามาชื่นชมเราทุกคนไม่ได้หรอกนะ
แต่ก็ไม่เห็นต้องด่าแรงขนาดนี้เลยนี่เฮีย ขยะแขยงเลยเหรอ พี่เดียให้พาไปทำอะไรให้อ่ะถึงต้องมาด่ากันขนาดนี้อ่ะ
ก็ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่า จะไปเก็บมาใส่ใจทำไม
เตยเตย
อีกอย่างนะ ภาพลงโซเชียลแบบนี้ ยังไงก็โดนอยู่แล้ว ร้อยพ่อพันแม่
ผมโคตรเกลียดเลยรู้ปะ ไอ้พวกสักแต่จะด่า พวกด่าด่าเสร็จก็จบ ไอ้พวกพิมพ์ยิ่งแรงก็ยิ่งสนุก แต่คนฟังอ่ะ มีใครมานั่งสนใจบ้างปะ แล้วถ้าพี่ดีเนี่ยพามาได้ยินล่ะเฮีย นี่ขนาดผมเองได้ยินอ่ะ ผมยังรู้สึกแย่เลยอ่ะ
ไอ้ดีนมันรู้ แล้วมันก็ได้ยินตลอดนั่นแหละ
แล้วพี่ดีนเขาไม่คิดจะทำอะไรเหรอ
มันไม่สนใจ รู้ไหมมันพูดว่าไง อย่าไปให้ค่า กับคนที่มันไม่เห็นค่าของเรา
อืม
แต่พามันขี้กังวลนะเฮีย ทำไมวะ ความรักก็เป็นเรื่องของคนสองคน ทำไมต้องแบ่งแยกด้วยอ่ะ ชี้ว่าคนนี้ก็เป็นอย่างนู้น คนนู้นก็เป็นอย่างนี้ แม่งไม่เห็นยุติธรรมเลยเฮีย
นี่มา
เอ็นดูเนาะ
โอ
ใจเจ้าอ่ะ
้
เป็นห่วงเพื่อน
มึงไม่ต้องกังวลหรอก พามีทั้งไอ้ดีม มีทั้งพวกเรา
อืม
ถ้ามีใครมาพูดไม่ดีใส่ ทั้งมึง ทั้งมะนาว ก็คอยอยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอ แล้วมึงล่ะ
อะไรอ่ะ
กูเขินนำ
เรื่องของมึงกับกู คิดมากหรือเปล่า
อืม
ถ้าบอกว่าไม่อะ เฮียเชื่อผมปะ
แล้วกลัวไหม
หืม ไม่อ่ะ อยู่กับเฮียผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
อยากบีบ
แต่ก็อย่างที่เฮียว่าแหละ
อย่ารักตายเลย
เราไปบังคับใครไม่ได้อะ แต่เราเลือก ที่จะไม่สนใจได้
เก่งมากครับ
งั้นก็ สู้ไปด้วยกันนะ
อืม
มึงนี่นะ
เฮียไม่มีวันไปไหนรอด
แต่ผมจะรอวันนั้นนะเฮีย วันนี้ความรักแบบพี่ดีกับไอ้พามอ่ะ มันจะไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับใคร
ดีมาก
โอ้ย
ไป พร้อมยังหนุ่มน้อยตกน้ำ
อืมไม่เฮียผมไม่ชอบ
ไปพร้อมยังไอ้ลูกหมา
ผมไม่ชอบ ไม่เอาเฮียเฮียไม่เอา
ไป ไป
ผมไม่ชอบเฮียทำไมต้องบังคับอะไม่เอาเฮีย
ไป ไป
ผมไม่เอา
ไปเร็วๆ
โอ้น่ารัก
ตรงนี้ดีมากเลยอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ดีมากน่ารักมาก
กูจะร้องไห้
เป็น dialogue มี dialogue เยอะมากอุ๊ยอีโดนอีโดนกี้เลยอีโดนก่อน
พี่พึก
ที่โดนอยู่โดนกรีด
วันนี้ที่ชมรมโคตรวุ่นเลยอะ เลยไม่ได้มาดูมะนาวขึ้นเวทีเลย พี่ขอถ่ายรูปกับนักแสดงหน่อยได้ไหม
ไม่น่าเปลี่ยนชุดมาเลยอ่ะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ พี่อยากถ่ายกับคนไม่ได้อยากถ่ายกับชุด
งอ
น่ารักเนาะ
2 3ถ่ายอีกรูปหนึ่งนะ
น่ารัก
1 2 3วันนี้ก็ มะนาวดูสวยมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่พึกกับพี่ดีไม่มาละพี่
ไม่อะเห็นว่าติดธุระ
กูลาเพื่อนผมมาดิ มาพวกมึงชน
ไปไว้ชน
กินเบาๆหน่อยมึง กูขี้เกียจแบกกลับ
อุ้ย
มี มึงเป็นไรวะ ซึมเป็นหมาเลย มึง ไม่ใช่หมาธรรมดานะเว้ย หมาวัดที่มันเห่าเครื่องบินนะ นี่กูตกข่าวอะไรไปปะเนี่ย ลองถามมันดูดิ ไอบี หรือว่ามึงกับปิ้น ดาราคนนั้นนะ
เฮ้ยมึงอย่าเสียงดังดิทีม เขาเสียหาย
โอ้ยเสียหายว่ะ นี่มึงชอบจริงเหรอวะ
ไม่แน่ใจอ่ะ แต่มึงอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ได้ป่ะ ชนดีกว่ามาชน
ชนก็ชน ชนเก่งมาก
ชนแก้เขิน
แต่ว่ามึง ไอ้คำว่าไม่แน่ใจของมึงเนี่ย ทำรักล่มมาหลายรักแล้วนะเว้ย
อุ๊ย
มันไม่ได้ง่ายนะเว้ย
มีคนดุ้งนะ
การที่มึงจะแน่ใจว่ามึงจะรักใครสักคนอ่ะ ถ้าตัดสินใจผิดไปแม่งมีแต่คำว่าเสียใจว่ะ
ให้มั่นใจก็พิสูจน์ดิวะ
เออ
ฮะ
ชอบก็บอกว่าชอบ
เออ
รักก็บอกว่ารัก
ยังไง
มึงอะมัวแต่กักเขาอยู่นั่นแหละเขาเสียใจนะเว้ย
ถูก
เล่นตัวเก่งนักนะ
ที่สุดในโลก
เออ มันนั่งเศร้า
พวกมึง
ฮะ
กูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เออ
ชนเยอะปวดฉี่กันพวกมันละ
หัวโต๊ะเลย
เฮีย มาเข้าห้องน้ำเหรอ
มาหามึงนั่นแหละ
มาหาผม ทำไมอ่ะ เฮีย ทำอะไรอ่ะ
กูขอนะ
อืม จบนี้เลยเหรอ
แรงมาก จบแบบ
รุนแรง ต้องค้างเป็นอาทิตย์ทีเดียวเชียวแม่
พ่อครับแม่ครับ นี่ทีมน้องในชมรมครับ
โอ้
ทีมเป็นไรเนี่ย
น้อง กูไม่แน่ใจอะ ว่าเฮียเขาคิดแบบที่กูคิดไหม กูกลัวว่าเฮียวินเขาจะรับไม่ได้อะ
ถ้ามึงไม่อยากเสียเขาไปอ่ะ มึงก็ลองพยายามดูก่อน
เฮีย
อู้
อื
แบบ
ค้างมากนะ
ม
จบแบบ mystery mystery
จบแบบ
จริง
เดี๋ยวไป recap
ค้างจึ้ง
เดี๋ยวไป recap จ้า